สวัสดีค่ะ มื้อนี้ เที่ยงเที่ยงท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ อากาศเย็นสบายดีนะคะ บรรยากาศถนนคนเดินนะคะ วันนี้ว่างๆ สิทำโตเป็น มัคคุเทศก์นะคะ <laughs> อยู่ใกล้ๆ นะคะ นี่พิพิธภัณฑ์บ้านขุนภูรีประศาสน์นะคะ มื้อที่บ่แม่น วันเสาร์ มาก็มาเที่ยวได้นะคะ โล่งๆ สบายๆ นะคะถ่ายรูปตรงใดก็บ่มีไผแย่งถ่ายนะคะ นี่ส่วนมากก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ใต้ถุน บ้านท่านขุนนะคะ ก็จะมี แผนที่วัดแผนที่วัฒนธรรมอำเภอเขมราฐนะคะ อันนี้เป็นที่ระลึกจากท่าน อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะคะ ก่อน เขมราฐนะคะ แล้วก็รูปบรรยากาศตอน เดินแบบ ผ้าไทยนะคะ เดินแบบผ้าของเขมราฐนะคะ นะคะ นะคะ ใต้ทุนนี่ก็เย็นดีนะคะ แล้วก็มีภาพ ต่างๆนะคะ ที่ งานที่ผ่านมานะคะ ภาพต่างๆนะคะ แล้วก็ ขออนุญาตขึ้นไปถึงเฮือนนะคะตอนนี้นะคะ <laughs> ขึ้นไปถึงเฮือนท่านขุน นะคะถอดรองเท้า ขึ้นมาบนบ้าน นี่อันเป็นหยังคืออยากขึ้นมาบัดนี้ บรรยากาศได้ มันได้อารมณ์ สมัยตะกี้นะคะ <laughs> สมัยตะกี้ นะคะ เป็นบ้านใหม่นะคะ ที่ทุกท่านที่บางเทื่อท่านที่เคยมานะคะจะมีรูปพยาบาลอยู่ตรงนี้นะคะ ท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการ วิไลพยาบาลบรมราชินีสรรพสิทธิประสงค์นะคะ อาจารย์ประกอบสุขบุญทรงนะคะ เพิ่นเป็นลูกของ ขุนภูรีประศาสน์นะคะลูกสาวนะคะ ฝั่งตรงข้ามบ้านท่านขุนก็จะเป็นโรงแรมสุขสงวนนะคะ แล้วก็เป็นห้านยายกะยี่ขายผ้าไทยนะคะ นะคะ มาถ่ายรูปตรงระเบียงตรงนี้ก็ได้บรรยากาศดีนะคะ นี่มานั่งถ่ายตรงนี้ นะคะ ค่ะบรรยากาศบ้านท่านขุนนะคะ ค่ะ ค่ะบ่แม่นวันเสาร์ก็มาเที่ยวได้นะคะ เขมราฐนะคะ มีหม่องกินหลายหม่องนะคะแซ่บๆมีแต่แนวแซ่บๆนะคะหม่องเที่ยวก็หลายหม่องนะคะ เชิญเลยนะคะ